สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะ วันนี้ผมได้ ตัวเหลืองตรัง นะครับผมหรือเหลืองกระบี่มาเพิ่มอ๋อเป็นเหลืองตรังนะครับผมเป็นรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับผมแบบนี้ นะ รองเท้านารีเหลืองตรังนะครับผมนารีเหลืองตรังเนาะค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน แต่ไม่หายากเท่ากับขาวสตูลที่เพิ่งถ่ายไปคลิปตะกี้นี้นะครับผม ก็จะได้มาประมาณนี้ วันนี้ได้มาแค่ 4 ชุดนะครับผมจัดแบบเซ็ตชุดมาแบบนี้ชุดค่อนข้างใหญ่เลย กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้เราก็เป็นกำลังใจให้พอกับ A นะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะถ้าพูดจาสิ่งใดผิดพลาดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมมาเร็วเคมเร็วพูดเร็วไปเร็วนะฮะสั้นๆแต่ได้ใจความรองเท้านารีนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่เป็นสกุลกล้วยไม้เป็นรองเท้านารีจากประเทศไทยที่ถือว่าเป็นยอดมงกุฎเป็นเบญจภาคีในสกุลกล้วยไม้ที่หายากอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผมและความสวยหาตัวจับต้องยากคือรองเท้านารีเหลืองสตูลนะครับผมเหลืองสตูลหรือเหลืองตรังดอกมีสีขาวลายจุดดำนะครับผมดอกค่อนข้างใหญ่นะต้นจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขาก็ขายนับกันเป็นยอดเหมือนกันครับผมถ้าใครเขาขายแต่ผมได้มาผมก็รีบปล่อยออกในราคาถูกๆเลยนะครับผมสำหรับนารีเหลืองตรังนะครับผมจัดจำหน่าย1ชุดนะครับผม1ชุดแบบนี้นะผมจัดชุดเท่าๆกันถ้าได้ของมาผมก็จัดชุดเท่าๆกันแบบนี้เพราะว่าราคามันก็จะได้ไปง่ายนะครับผมใครเอาไปปลูกเนี่ยถ้าไปปลูกใส่กระถางเนี่ยชุดหนึ่งก็ได้ประมาณ 3-4 กระถางเลยค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเพาะไปนะตรงนี้นะครับผมสำหรับรองเท้านารีเหลืองตรังตัวนี้ผมจัดจำหน่าย1ชุด700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสนใจโทรมาได้เลยแอดมาได้เลย LINE แอดมาที่เบอร์ 0959418988 0959418988 นะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเพจขายกล้วยไม้ป่าหลักของเราและ ช่อง YouTube บาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม รองเท้านารีเหลืองสตูล1ชุด700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 คุณไม่ต้องห่วงว่าจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าเนื่องจากเกาะที่กระบี่ ที่เป็นต้นกำเนิดของกล้วยไม้พวกนี้ครับผมเข้ามาจากต้นกำเนิดเลยสปีชีส์เขาคือไม้ป่าโดยตรงเลย เขาฝนตกตลอดเวลาแดดออกนางก็ยังไม่ตายค่ะนางสามารถอยู่ได้เพราะแดดที่ภาคใต้คุณไม่ต้องห่วงเลยเนาะแค่เดินไป เที่ยวทะเล1วันนี่ผิวก็ไหม้แล้วแต่พวกเขายังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้บนเกาะแบบนี้เลยนะครับผมที่สำคัญสภาพอากาศนะครับผมสภาพอากาศมันร้อนที่กระบี่เนาะเขายังดำรงชีวิตอย่างนี้อยู่ได้นะครับผมใคร F มานะครับผมก็จะไม่ได้เลือกชุดไหนนู่นนี่นั่นเนาะเพราะผมจะขายหลายอย่างจะไม่มีเวลาแต่ทุกอย่างผมจะแยกไว้เป็นชุดๆแล้วนะครับผมตรงนี้นะใครสนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยสำหรับเหลือง เหลืองสตูลหรือเหลืองกระบี่ตรงนี้ 1 ชุด 700 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ค่าส่งผมก็ตก100กว่าบาทแล้วครับ กับค่าแพ็คค่ากล่องค่าเก็บปลายทางนะ ตรงนี้โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ถ้าท่านใดโทรมาเสร็จปุ๊บอาจจะมีการส่งขนส่งสินค้าล่าช้าไปเนี่ยนี่ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมบางทีมีลูกค้า F เข้ามาเยอะผมก็ต้องรอของชุดใหม่เพื่อเข้ามาอันนี้อยากให้เข้าใจกันด้วยนะครับผม แต่ยังไงไม่ต้องห่วงทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ผมรับออเดอร์ไว้แล้วทั้งหมดผมจะจัดหาส่งให้ทั้งหมดนะครับผมก็จะบอกว่างานไปช้าหน่อยนะวันสองวันประมาณนี้เราให้คนงานขึ้นหาทุกๆวันครับผมวันหนึ่งเขาก็จะได้มาแค่เนี้ยเขาจะได้แค่เนี้ยต่อหนึ่งคนนะครับผมเขาก็ได้ไม่เยอะเพราะมันค่อนข้างหายากนะครับผมนะรองเท้านารีเหลืองสตูลหรือเหลืองกระบี่ตรงนี้นะครับผมเราจัดจำหน่าย1ชุด700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมแอดไลน์มาได้เลยเบอร์นี้เช่นกันนะ สำหรับกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆเรามีจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมสามารถสั่งได้ไม่ว่าดูคลิปไหนมันก็จะมีตลอดไม่ว่าคลิปเราลงไปเป็นนานแล้วอะฮะแต่ของเราหามาได้ตลอดเพียงคุณออเดอร์หรือสั่งหรือเรามีสต็อกของเราอยู่แล้วนะครับผมสนใจทักแชทแอดไลน์โทรมานะสำหรับเหลืองกระบี่รองเท้านารีที่ถือว่าเป็นเบญจภาคีเกี่ยวกับรองเท้านารีที่หายากเช่นกันนะครับผมจัดจำหน่าย1ชุดในราคาสุดคุ้มพร้อมส่ง700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมสำหรับเสร็จจากคลิปนี้แล้วผมกราบขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปพูดเร็วหน่อยฮะรวบรัดตัดความเพื่อให้ได้ สิ่งที่ต้องการคือการขายของออกไปนะเสร็จแล้วผมจะขออนุญาตไปแพ็คของเพื่อจัดส่งลูกค้าทุกท่านก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ